Okay, love, can we turn? I supposed to say turn off the window or put the Yeah, put up the window. Okay, thank you. สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happygirlinsa อีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเป็น episode ที่ ถือว่าพิเศษมากๆ เพราะว่าเราจะพาทุกคนนะคะ ไปฉีดวัคซีนที่แอฟริกาใต้กับเรานั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะณตอนนี้นะคะ เดือนกันยายนเนาะ เขาฉีดวัคซีนกันไปได้มากกว่า 3 ล้านคนแล้วนะคะ หลายคนถามเข้ามาว่าที่แอฟริกาใต้นะคะ ฉีดวัคซีนของอะไรนะคะ วัคซีนนะคะมีให้เลือกแค่ 2 ตัวนะคะ ก็คือตัวแรกไฟเซอร์แล้วก็ตัวที่ 2 ก็คือจอห์นสันแอนด์จอห์นสันค่ะ ซึ่งที่แอฟริกาใต้นะคะ ถือว่าเขาจัดการได้ค่อนข้างดีเลยนะทุกคน เพราะว่าเขามีเว็บไซต์นะคะที่ บอกรายละเอียดว่าวัคซีนแต่ละตัวเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะ แล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่า ข้อมูลต่างๆที่อยากจะรู้เนี่ยก็สามารถส่งข้อความหรือว่าคุยกับทางเจ้าหน้าที่ทาง WhatsApp ได้ โซนบ้านเราเนี่ยเราจะต้องไปฉีดวัคซีนที่ร้านขายยานะคะ ร้านขายยาจะมีอยู่เฉพาะในห้างสรรพสินค้าเท่านั้น ดังนั้นเราสองคนนะคะก็จะต้องไปที่ห้างสรรพสินค้า แล้วก็ไปถามดูว่าร้านขายยาไหนนะคะที่รับฉีดของไฟเซอร์มั่ง เพราะว่าแต่ละจุดเนี่ยเขาก็ให้บริการ วัคซีนแตกต่างกันนะคะ อย่างบางจุดเนี่ยก็ ฉีดให้ได้เฉพาะของ Johnson & Johnson นะคะ บางจุดก็ฉีดให้ได้เฉพาะของไฟเซอร์นะคะ ดังนั้นเราก็จะต้องไปถามเขาดูก่อนว่าโอเค location ตรงนั้นอ่ะมันฉีดของอะไรนะคะ แล้วก็แต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันแล้วแต่ว่าทางเขาเรียกว่าอะไรรัฐบาลนะคะ Delivery วัคซีนตัวไหนมาให้ทางเขาใช้คำว่าอะไรดีอะทางร้านยาเนาะทางเจ้าหน้าที่ฉีดให้นะคะ ซึ่งเราสองคนนะคะ รวมไปถึงน้องชายด้วย เดี๋ยวเราจะต้องไปรับน้องชายนะคะ เราทั้ง 3 คนเนี่ยก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนได้ก็ต้องไปลงทะเบียน ขอรับวัคซีนกันก่อนเนาะซึ่งจะมีอยู่ในอีก EP หนึ่งนะคะว่า how to register ขอรับวัคซีนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูที่นั่นได้เนาะสำหรับวันนี้นะคะเราทั้ง 3 คนเนี่ยก็ได้ SMS ยืนยันจากทางรัฐบาลเรียบร้อยดังนั้นเราก็เอาไปแค่ ID card นะคะ แล้วก็อย่างเรานะคะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นนักท่องเที่ยวใช่ปะเราก็พกไปแค่ Passport นะคะ ไปดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะ เราจะได้ฉีดวัคซีนอะไรยังไง หรือว่ามีวิธีการอะไรยังไงอีกหรือเปล่าที่หน้างานนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ บ๊ายบาย Not hurt, right? <laughs> Are you ready? Yeah. Vaccination. How you feel, brother?
Stop!
ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะไปฉีดวัคซีนของไฟเซอร์ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปที่เป็นร้านขายยานะคะ คือที่นี่เขาจะฉีดวัคซีนกันที่ร้านขายยา ไปดูกัน นี่นะคะก็จะเป็นที่ให้ฉีดวัคซีน แต่ว่าจุดนี้นะคะเขาให้ฉีดจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนาะเราอยากฉีดไฟเซอร์นะคะ เราก็จะต้องไปอีกจุดหนึ่งไป ตอนนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ก็เอามาสก์มาแจกให้ทุกคนนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าทุกคนจะต้องใส่ double mask แบบนี้นะคะ เพื่อที่เป็นการป้องกัน เพราะว่าเวลาเข้าไปข้างในอ่ะมันเหมือนแบบเป็นการป้องกันเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยที่เขาพูดนะคะ ดังนั้นพวกเราก็เลยต้องใส่มาสก์สองอัน มาดูสองคน ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเข้าแถวจะเข้าไปฉีดวัคซีนค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็รอเจ้าหน้าที่ Sorry.
Part of a medical team, do you have medical aid?
No. Yeah. Oh, you look so cool. นะคะคุณหมอก็มาฉีดวัคซีนให้เราแล้วค่ะ แล้วก็บอกว่าให้ถอดเสื้อออกข้างหนึ่ง แล้วก็เตรียมตัวมาแล้ว It's not hurt, right?
Sorry?
Not hurt, right?
Okay, are you ready?
Yeah.
This is your vaccine. It's 0.3 mils.
Yeah, sure.
Just relax your arm and relax yourself.
Thank you. Thank you so much. It's done.
Yeah.
Thank you.
And I wait for your flight.
Okay, see you in next 2 weeks.
Yeah, 14 days.
Yeah. ตอนนี้นะคะเราก็ได้รับวัคซีนกันเรียบร้อยค่ะ Go home.